รวมขวด น้ำมันใส่กล่องกระดาษไว้ให้แล้วนะ พรุ่งนี้เอาไปได้เลย เสียงปู่พูดกับพ่อ น้ำมันที่ปู่พูดถึงคือน้ำมันพืชที่ใช้แล้วหมดสภาพนำมาประกอบอาหารอีก ผู้คนไม่รู้จะกำจัดน้ำมันชนิดนี้อย่างไร บางคนก็แอบชี้ทิ้ง ลงท่อ ระบายน้ำคูคลองหรือไม่ก็ราดทิ้งตามพื้นดิน โดยไม่รู้ว่าน้ำมันเหล่านี้เป็นมลพิษซึ่งทำร้ายต่อระบบนิเวศและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน พ่อของผมเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยเอ้ยวิทยาลัยของพ่อรับบริจาคน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเพื่อไปทดลองผลิตน้ำมัน ไบโอดีเซล ทุกคนในบ้านของ ผมสนับสนุนพ่อจึงช่วยจึงช่วยกัน ชักชวนเพื่อนบ้าน ทำป้ายประกาศและนำกล่องรับน้ำมันไปตั้งแต่ตามประชุม แถว เพื่อละแวกบ้านผู้คนให้ความร่วมมือกันดีมาก ปู่คอยรวบรวมเพื่อให้ นำไปส่ง ที่มหาวิทยาลัยหรอครับ
เหนื่อยเลย
ขนน้ำมันเต็มท้ายรถทุกวันอาทิตย์ผมถามพ่อไม่เหนื่อยหรอกถึงเหนื่อยก็ไม่เป็นไรช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าง นี้นอกจากจะช่วยตัวเราไม่ให้เดือดร้อน กับมลพิษต่างๆแล้วชุมชนยังสะอาดน่าอยู่ช่วยกันรักษาโลกให้ร่มรื่น ถึงแม้ว่าสิ่งที่พ่อทำจะเป็นจุดเล็กๆแต่ก็ยัง ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเสียเลย นี่แหละพ่อผมตั้มตั้มเดี๋ยวไปไปตลาดกับปู่นะ ปู่เรียกอ้าวผมก็ว่าจะชวน ตั้มไปตลาดเหมือนกันพ่อทวงผู้ชาย บ้านไหนเป็นอย่างไร ผมไม่รู้แต่ผู้ชายบ้านผมชอบไปจ่ายตลาดทุกคน ทั้งปู่และพ่อ อาจจะ ผลัดกันแต่ต้องมีผมไปด้วยทุกครั้งบางครั้งปู่กับ พ่อเกิดใจตรงกันอย่างวันนี้ ย่าคงรู้ว่า ผมจะไม่เลือกข้างเด็ดขาดเพราะทั้งสอง นั้นเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อผมอย่าง
เดี๋ยวดู
ล้นเหลือ ถ้าผมเลือกฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะน้อยนิด ขณะที่แม่ ยืนดูอย่างมีความสุข อย่าเลยตัด
ย่า
ย่าตัดสินเลยด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม เอาเป่ายิงฉุบกันก็แล้วกัน ใครชนะเอาเจ้าลูกขนุนไป ใครเชื่อว่าปู่และพ่อเป่ายิงฉุบกันจริงๆไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหรือเรื่องเล่นแบบเด็กๆแต่นี่คือความรักความอบอุ่นในครอบครัว หรือเรื่องแบบเด็กๆแต่นี่คือความรักและความ อบอุ่นในครอบครัว ทำพอได้คุยกันแบบลูกผู้ชายเต็มที่ขอ ขอแก้ข่าวหน่อยผมชื่อตั้มครับไม่ใช่ลูกขนุนอย่างที่ย่าเรียก แต่ย่าชอบประจำตอน ภาพของผมสมัยเด็กเด็กที่อ้วนกลม เป็นลูกขนุนมาเรียกผมว่าเวลาเอ็นดูผมมากกว่าปกตินะครับปู่เป็น ฝ่ายชนะเราเราปู่หลานเลย ไปตลาดด้วยกันเราไปทางลัดท้าย หมู่บ้านมีสะพานข้ามคู เดินอีกนิดก็ถึงตลาดปู่ข้ามไปก่อน แต่ปู่กลับหยุดกลางสะพานยกมือห้ามแม่เดินตาม ปู่ ยืนขย่มสะพานสองสามครั้งก่อนจะถอยบอกพ่อขอถังตักใส่ตะปูแล้วเอาค้อนมาด้วย ปู่ว่าไม้กระดานมันเขยื้อนคงตอกตะปูไม่แน่นรีบซ่อมเสียก่อนที่จะมีคนตกสะพาน ผมกลับมาพร้อมพ่อที่สะพานมีลุงอาน้าทั้งชายและหญิง ยืนอยู่กันหลายคน สะพานนี้พวกชาวบ้านอย่างเราเพิ่งช่วยกันสร้างเพื่อไปตลาดได้สะดวก พ่อหันมาบอกปู่แค่ตอกตะปูเท่านั้นเองครับพ่อ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เสร็จแล้วพ่อไปตลาดกับตั้มแล้วก็ กันนะครับ ปู่หิ้วตะกร้าหลานถือปิ่นโต เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกแค่คนในชุมชน ของเราก็ทำแบบนี้ตะกร้าเอาไว้ใส่ของสดของแห้งส่วนปิ่นโตเอาไว้ ใส่ อาหารสำเร็จรูป ปู่บอกว่าที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลงจากจะป้องกันไม่ให้สารพิษเข้าสู่ตัวเราเราแล้วยังช่วยลดขยะให้โลกถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้เชื่อว่าเราคงอยู่ในโลกนี้ใบนี้อย่างมีความสุขแน่แน่ ปู่แยกไปซื้อปลาส่วนผมแยกไปซื้อบะหมี่กะทิของผมโปรดที่ร้านป้าแสงเจ้าของประจำ พี่ปองลูกมือป้าแสงใช้คีมใช้คีมคีบเส้นบะหมี่ใส่ปิ่นโตอย่างว่องไวยังไม่ทันจะใส่ครบเครื่องพี่ปองเกิดไอกระทันหันยังดีที่พี่ปองยกมือปิดปากได้ทันพอไอเสร็จแทนที่จะใช้คีมแทนที่จะใช้คีมคีบอาหารต่อปองกลับใช้มือข้างไปหยิบไข่ฝอยและผักโรยหน้าหมี่กะทิปองไม่เอาผมพูดเสียงดังด้วยความตกใจผมก็ผมมีสิทธิ์ที่จะป้องกันสุขภาพและความปลอดภัยของครอบครัวผมนี่ครับป้าแสงหันมาพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นป้าแสงดุพี่ปองทันทีทำอย่างนี้มันไม่ดีนะปองมันสกปรกคนขายก็ต้องห่วงสุขภาพคนไปซื้อด้วยไม่ใช่ว่าขายเอาแต่เงินอย่างเดียวถ้าคนเขาติดติดโรคจากปองไปไม่ได้เป็นคนเดียวแต่เป็นกันทั้งบ้านต้องเสียเงินไปหาหมออีกเท่าไหร่สงสารเขาบ้างไม่ใช่คนอื่นเป็นอะไรก็ช่างแต่แต่ตัวฉันไม่เป็นไรก็พอ